สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของลิมิตของลำดับอนันต์ ลำดับลู่เข้า ลำดับลู่ออก นอกจากนี้นะคะ นักเรียนจะได้รู้จักกราฟของลำดับด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะคะ วัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะคะ นักเรียนจะสามารถระบุลิมิตของลำดับที่กำหนดให้ นอกจากนี้ยังระบุได้ว่าลำดับที่กำหนดให้นั้นเป็นลำดับลู่เข้าหรือลำดับลู่ออก โดยการพิจารณาจากกราฟของลำดับค่ะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนครูจะกำหนดลำดับ เอ เอ็น นะคะ โดยที่พจน์ทั่วไปของลำดับนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n นะคะ เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆ เมื่อเราทราบพจน์ทั่วไปของลำดับนะคะ เราสามารถที่จะหาพจน์ต่างๆของลำดับได้ใช่ไหมคะนักเรียน อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาหาพจน์ต่างๆของลำดับนี้พร้อมๆกันนะคะ จากพจน์ทั่วไปของลำดับนี้นะคะ ถ้าครูจะหาพจน์ที่หนึ่งของลำดับเนี่ย เราสามารถหาได้จาก เอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังหนึ่งซึ่งเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ พจน์ที่สองของลำดับนี้คือ เอ สอง ซึ่งเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองซึ่งเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ พจน์ที่สามของลำดับนี้คือ เอ สาม เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสามซึ่งเท่ากับเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ พจน์ที่สี่ของลำดับนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เศษหนึ่งส่วนสิบหกนะคะ พจน์ที่ห้าของลำดับนี้คือเศษหนึ่งส่วนสามสิบสอง พจน์ที่หกของลำดับนี้คือเศษหนึ่งส่วนหกสิบสี่ พจน์ที่เจ็ดของลำดับนี้คือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปด พจน์ที่แปดของลำดับนี้คือเศษหนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบหกนะคะ เนื่องจากว่าลำดับที่ครูกำหนดให้นะคะ เป็นลำดับอนันต์ ดังนั้นครูก็จะละพจน์ถัดไปโดยใช้เครื่องหมายจุดสามจุดดังที่นักเรียนได้เรียนมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ จากข้อมูลในตารางนะคะ ถ้าครูต้องการที่จะเขียนกราฟของคู่อันดับ โดยที่สมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับนี้นะคะ ก็คือ n และสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับนี้คือค่าของพจน์ที่ n นักเรียนคิดว่ากราฟของคู่อันดับนี้จะเป็นอย่างไรคะ ในระหว่างนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะหยุดวิดีโอไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเขียนกราฟของคู่อันดับนี้พร้อมๆกันอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ จากข้อมูลในตารางนะคะ ครูจะนำข้อมูลในตารางนี้มาเขียนกราฟของคู่อันดับ โดยที่สมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับนะคะ คือ n และสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับคือค่าของพจน์ที่ n ถ้า n เท่ากับหนึ่ง เราจะได้คู่อันดับ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสอง นะคะ ก็จะมีจุดของคู่อันดับนี้แสดงอยู่ในกราฟขณะนี้นะคะ เมื่อ n เท่ากับสอง จะได้คู่อันดับ สอง เศษหนึ่งส่วนสี่ ก็จะมีจุดของคู่อันดับนี้แสดงอยู่ในกราฟนะคะ เมื่อ n เท่ากับสาม ก็จะได้คู่อันดับ สาม เศษหนึ่งส่วนแปด เมื่อ n เท่ากับสี่ เราจะได้คู่อันดับ สี่ เศษหนึ่งส่วนสิบหก เมื่อ n เท่ากับห้า เราจะได้คู่อันดับ ห้า เศษหนึ่งส่วนสามสิบสอง เมื่อ n เท่ากับหก เราจะได้คู่อันดับ หก เศษหนึ่งส่วนหกสิบสี่ เมื่อ n เท่ากับเจ็ด เราจะได้คู่อันดับ เจ็ด เศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมื่อ n เท่ากับแปด เราจะได้คู่อันดับ แปด เศษหนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบหก ค่ะ จากกราฟของคู่อันดับที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะคะ เราจะได้กราฟของคู่อันดับหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมเอ่ย ทีนี้ครูอยากจะให้นักเรียนมาช่วยกันดูจุดที่แสดงบนกราฟนะคะ ว่าสัมพันธ์กับค่าของพจน์ที่ n ของลำดับอย่างไรนะคะ เราลองมาดูจุดแรกเลยแล้วกันนะคะ จุดแรกของเราเนี่ยจะเห็นว่าพิกัดของจุดนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสอง ซึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยก็คือพจน์ที่หนึ่งของลำดับนี้ใช่ไหมคะ ครูก็จะแทนด้วย เอ หนึ่ง นะคะอ่ะ เรามาลองดูจุดถัดไป จุดถัดไปนะคะ ก็คือจะมีพิกัดก็คือ สอง กับเศษหนึ่งส่วนสี่ ซึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ก็คือค่าของพจน์ที่สองของลำดับนี้นะคะ ครูก็จะแทนด้วย เอ สอง นะคะ อ่ะ เราลองมาดูจุดถัดไปนะคะ จุดถัดไปเนี่ยจะมีพิกัดก็คือ สาม เศษหนึ่งส่วนแปด ซึ่งเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ ก็คือค่าของพจน์ที่สามของลำดับนี้ ครูก็จะแทนด้วย เอ สาม นะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าจุดที่แสดงในกราฟนะคะ จะสัมพันธ์กับค่าของพจน์ที่ n ของลำดับนะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถเรียกกราฟนี้ว่ากราฟของลำดับ เอ เอ็น ได้นะคะ นักเรียนคะ ครูมีคำถามค่ะ ถ้า n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว ค่าของพจน์ที่ n ของลำดับนี้จะเป็นอย่างไรคะ นักเรียนสามารถหยุดคลิปวิดีโอไว้แล้วก็ลองคิดดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะถ้าครูปรับค่าของ n นะคะ ให้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ให้นักเรียนสังเกตจุดที่แสดงบนกราฟนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะ n ของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจุดของเราเนี่ยก็จะเรียงตัวอยู่ในกราฟแบบนี้นะคะ จากตรงนี้เนี่ย การสังเกตแนวของจุดเนี่ยอาจจะทำได้ยาก ครูขอเพิ่มเส้นประนะคะลงไปในกราฟ เพื่อให้นักเรียนสังเกตแนวของจุดได้ง่ายขึ้นนะคะ เส้นประเส้นนี้ที่ครูใส่เข้าไปนะคะ ไม่ได้เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของกราฟของลำดับนี้นะคะ เพียงแต่ว่าจะทำให้เราสังเกตแนวของจุดได้ง่ายขึ้น จากกราฟของคู่อันดับที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะคะ ก็ครูจะขอกลับมาเขียนที่หน้าจอนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าค่าของพจน์ที่ n ของเรา เอ่อ เมื่อ n ของเรามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ค่าของพจน์ที่ n ของเราเนี่ยจะค่อยๆลดลงนะคะ แล้วก็เข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมคะ แต่ครูมีคำถามค่ะว่าค่าของพจน์ที่ n ของเราเนี่ยจะเท่ากับศูนย์หรือเปล่า อ่ะ เราลองมาดูตรงพจน์ทั่วไปของลำดับนี้นะคะ พจน์ทั่วไปของลำดับนี้คือเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n นะคะ เราจะเห็นว่าตัวเศษของเราเนี่ยจะเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นเมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว ค่าของพจน์ที่ n ของเราเนี่ยจะไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ครูขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าถ้า n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว ค่าของพจน์ที่ n ของลำดับนี้จะลดลงและเข้าใกล้ศูนย์ แต่จะไม่เท่ากับศูนย์ค่ะ เรามาดูลำดับ เอ เอ็น ถัดไปเลยแล้วกันนะคะ สำหรับลำดับ เอ เอ็น อันนี้นะคะ ครูจะกำหนดพจน์ทั่วไปให้ โดยที่พจน์ทั่วไปของลำดับนี้เท่ากับสองนะคะ เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆ ครูมีคำถามนะคะ ก็คือจะให้นักเรียนช่วยเขียนกราฟของลำดับ เอ เอ็น นี้นะคะ แล้วให้พิจารณาว่าถ้า n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว ค่าของพจน์ที่ n ของลำดับนี้จะเป็นอย่างไร เนื่องจากว่าเราทราบพจน์ทั่วไปของลำดับนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะหาค่าของค่าของพจน์ที่ n ของลำดับนี้ได้โดยง่ายเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเติมในตารางพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะคะ พจน์ที่หนึ่งของลำดับนี้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เอ หนึ่ง จะเท่ากับ สอง นะคะ พจน์ที่สองของลำดับนี้ก็คือ เอ สอง ก็จะเท่ากับ สอง นะคะ พจน์ที่สามของลำดับนี้ก็คือ เอ สาม จะเท่ากับ สอง นะคะ พจน์ที่สี่ของลำดับนี้ก็คือ สอง เช่นกันนะคะ นักเรียนเริ่มจะเห็นแบบรูปของลำดับนี้แล้วใช่ไหมคะ พจน์ที่ห้า พจน์ที่หก พจน์ที่เจ็ด พจน์ที่แปด ของลำดับนี้ก็จะเท่ากับ สอง เช่นกันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าลำดับที่ครูกำหนดให้นั้นเป็นลำดับอนันต์นะคะ ครูก็จะละพจน์ถัดๆไปโดยใช้เครื่องหมายจุดสามจุดอันนี้นะคะ เราจะนำข้อมูลในตารางนะคะ มาเขียนกราฟของลำดับนะคะ อ่ะ จากตรงนี้นะคะ คู่อันดับแรกที่เราจะเขียนกราฟก็คือ หนึ่ง สอง นะคะ เราก็จะได้จุดนี้นะคะ แทนจุด หนึ่ง สอง นะคะ ต่อไปจุดถัดไปก็คือจุดที่มีพิกัด สอง สอง นะคะ จุดถัดไปก็คือจุดที่มีพิกัดเท่าไหร่เอ่ย สาม สอง นะคะ จุดถัดไปก็คือจุดที่มีพิกัดเป็น สี่ สอง นะคะ จุดถัดไปจะมีพิกัดเป็น ห้า สอง นะคะ จุดถัดไปก็คือจะมีพิกัดเป็น หก สอง อย่างนี้นะคะ เจ็ด สอง แล้วก็ แปด สอง อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าครูใช้เส้นประนะคะ มาเขียนเพื่อให้เห็นแนวของจุดนะคะ ก็จะได้แนวของจุดที่มีลักษณะแบบนี้ จากกราฟนะคะ เราจะเห็นว่าแนวของจุดของเราเป็นยังไงคะ จะมีค่าเท่ากับ สอง เสมอ จากตรงนี้เราสามารถสรุปได้ว่าเมื่อ n ของเรามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ค่าของพจน์ที่ n ของเราจะเท่ากับ สอง เสมอนะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะกำหนดลำดับ เอ เอ็น นะคะ โดยที่พจน์ทั่วไปของลำดับ เอ เอ็น นี้ก็คือ หนึ่ง บวกด้วยเศษลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง n ส่วนด้วย n นะคะ เมื่อ n ของครูเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกใดๆนะคะ ครูก็ยังใช้คำถามเดิมนะคะ จากพจน์ทั่วไปที่กำหนดมาให้นะคะ เราสามารถที่จะหาพจน์ต่างๆของลำดับนี้ได้นะคะ พจน์ที่หนึ่งของลำดับนี้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง บวกด้วยลบหนึ่ง ซึ่งเท่ากับ ศูนย์ ใช่ไหมคะ อ่ะ พจน์ที่สองของลำดับนี้ล่ะคะ พจน์ที่สองของลำดับนี้ก็คือ เอ สอง นะคะ เท่ากับ หนึ่ง บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง ซึ่งเท่ากับเศษสามส่วนสองนะคะ พจน์ที่สามของลำดับนี้ก็คือ เอ สาม นะคะ ซึ่งจะเท่ากับ หนึ่ง บวกด้วยลบหนึ่งส่วนสามนะคะ ซึ่งจะเท่ากับเศษสองส่วนสาม พจน์ที่สี่ของลำดับนี้คือเศษห้าส่วนสี่นะคะ พจน์ที่ห้าของลำดับนี้คือเศษสี่ส่วนห้านะคะ พจน์ที่หกของลำดับนี้คือเศษเจ็ดส่วนหกนะคะ พจน์ที่เจ็ดของลำดับนี้คือเศษหกส่วนเจ็ดนะคะ พจน์ที่แปดของลำดับนี้คือเศษเก้าส่วนแปดนะคะ สำหรับพจน์อื่นๆนะคะ ครูก็จะละไว้โดยใช้เครื่องหมายจุดสามจุดนะคะ จากข้อมูลในตารางนะคะ ครูจะนำข้อมูลเนี่ยมาเขียนกราฟของลำดับ เอ เอ็น นี้นะคะ ก็จะได้กราฟในลักษณะแบบนี้นะคะ จากตรงนี้นะคะนักเรียน นักเรียนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมกราฟของลำดับ เอ เอ็น ถึงมีเส้นตรงเส้นหนึ่งโผล่มานะคะ เส้นตรงเส้นนี้นะคะ คือเส้นตรง y เท่ากับหนึ่งนะคะ ครูใส่มานะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เห็นแนวของจุดนะคะว่าเมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้น แนวของจุดจะเป็นยังไงคะ เข้าใกล้เส้นตรง y เท่ากับหนึ่งนะคะ จากตรงนี้ทำให้เราสรุปได้ว่าเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ค่าของพจน์ที่ n ของลำดับนี้เนี่ยจะเข้าใกล้หนึ่งแต่จะไม่เท่ากับหนึ่งนะคะนักเรียนอ่ะ ต่อไปเราลองมาดูกับลำดับ เอ เอ็น นะคะ ที่มีพจน์ทั่วไปคือ สอง เอ็น ลบหนึ่ง นะคะ เมื่อ n ของเราเป็นจำนวนเต็มบวกใดๆนะคะ ครูก็ยังใช้คำถามเดิมนะคะ จากพจน์ทั่วไปของลำดับนี้นะคะ เราสามารถที่จะหาพจน์ที่หนึ่งของลำดับนี้ได้นะคะ ซึ่งจะเท่ากับ สองลบหนึ่ง ซึ่งเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองนะคะ พจน์ที่สองของลำดับนี้ก็คือ สี่ลบหนึ่ง ซึ่งเท่ากับ สาม นะคะ พจน์ที่สามของลำดับนี้ก็คือ หกลบหนึ่ง ซึ่งเท่ากับ ห้า นะคะ พจน์ที่สี่ของลำดับนี้ก็จะเท่ากับ เจ็ด นะคะ พจน์ที่ห้าของลำดับนี้จะเท่ากับ เก้า นะคะ พจน์ที่หกของลำดับนี้จะเท่ากับ สิบเอ็ด พจน์ที่เจ็ดของลำดับนี้จะเท่ากับ สิบสาม พจน์ที่แปดของลำดับนี้จะเท่ากับ สิบห้า และครูก็จะใช้เครื่องหมายจุดสามจุดนะคะ เพื่อละพจน์ถัดไป จากข้อมูลในตารางนะคะ ถ้าครูนำมาเขียนกราฟของลำดับนี้นะคะ ครูจะเขียนได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าแนวของจุดของเราเป็นยังไงคะ ค่อยๆเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ จากตรงนี้เราสามารถสรุปได้ว่าเมื่อ n ของเรามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ค่าของพจน์ที่ n จะมากขึ้น และไม่เข้าใกล้จำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะ ต่อไปเราลองมาดูลำดับ an นะคะ ที่มีพจน์ทั่วไปคือลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง n บวกหนึ่งนะคะ เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆนะคะ ตรงนี้ครูก็ยังใช้คำถามเดิมนะคะ ว่าให้นักเรียนช่วยเขียนกราฟของลำดับนี้นะคะ แล้วให้พิจารณาว่าถ้า n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว ค่าของพจน์ที่ n ของลำดับนี้จะเป็นอย่างไร จากพจน์ทั่วไปของลำดับนี้นะคะ เราจะมาหาพจน์ต่างๆของลำดับนี้พร้อมๆกันนะคะ พจน์ที่หนึ่งของลำดับนี้นะคะก็คือลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ซึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะ พจน์ที่สองของลำดับนี้ก็คือลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามซึ่งเท่ากับลบหนึ่งนะคะ พจน์ที่สามของลำดับนี้ก็คือลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสี่ซึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะ พจน์ที่สี่ของลำดับนี้ก็คือลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังห้าซึ่งเท่ากับลบหนึ่งนะคะ พจน์ที่ห้าของลำดับนี้ก็คือ หนึ่ง พจน์ที่หกของลำดับนี้ก็คือลบหนึ่งนะคะ พจน์ที่เจ็ดของลำดับนี้ก็คือหนึ่ง พจน์ที่แปดของลำดับนี้คือลบหนึ่งนะคะ จากนั้นครูก็จะละพจน์ถัดไปโดยใช้เครื่องหมายจุดสามจุดนะคะ เมื่อครูนำข้อมูลในตารางนะคะ มาเขียนกราฟของลำดับ เอ เอ็น นี้นะคะ ครูก็จะได้กราฟของลำดับ เอ เอ็น หน้าตาแบบนี้นะคะ จากตรงนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจุดนี้นะคะ ก็คือจุดของพจน์ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเท่ากับหนึ่ง จุดนี้ก็คือจุดของพจน์ที่สองนะคะ ซึ่งเท่ากับลบหนึ่งนะคะ จุดนี้คือจุดของพจน์ที่สามนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่ง จุดของจุดนี้นะคะ ก็คือค่าของพจน์ที่สี่นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง จากตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าจะมีค่าสลับกันระหว่างหนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่งนะคะ จากตรงนี้เนี่ยครูอยากให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าสัมพันธ์กับตำแหน่งที่ของพจน์อย่างไรบ้างนะคะ สำหรับกรณีของ n นะคะที่เป็นจำนวนคี่บวกนะคะ เช่น พจน์ที่หนึ่งนะคะ พจน์ที่สาม พจน์ที่ห้า พจน์ที่เจ็ด ค่าของลำดับจะเป็นหนึ่ง สำหรับในกรณีของ n ที่เป็นจำนวนคู่บวก เช่น พจน์ที่สอง พจน์ที่สี่ พจน์ที่หก กับพจน์ที่แปดเนี่ย เราจะเห็นว่าค่าของลำดับเนี่ยจะเท่ากับลบหนึ่งนะคะ จากตรงนี้เนี่ยครูสามารถสรุปได้ว่าเมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแล้วนะคะ ค่าของพจน์ที่ n เนี่ยจะเท่ากับหนึ่ง เมื่อ n ของเราเนี่ยเป็นจำนวนคี่บวกนะคะ ในทางกลับกันนะคะ ค่าของพจน์ที่ n เนี่ยจะเท่ากับลบหนึ่งเมื่อ n ของเราเนี่ยเป็นจำนวนคู่บวกค่ะ จากตัวอย่างของกราฟของลำดับอนันต์นะคะ ที่ครูยกตัวอย่างนะคะ นักเรียนคงจะสังเกตได้ว่าเมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ กราฟของลำดับบางลำดับมีแนวของจุดในกราฟเนี่ยเข้าใกล้หรือเท่ากับจำนวนจริงเพียงจำนวนเดียว แต่ก็มีกราฟของลำดับบางลำดับนะคะ ที่แนวของจุดในกราฟเนี่ยไม่ได้เข้าใกล้จำนวนจริงใดจำนวนจริงหนึ่งเลย นักเรียนทราบหรือไม่คะว่า พฤติกรรมของลำดับในลักษณะนี้ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยได้ให้คำจำกัดความไว้ว่าอย่างไร ให้ลำดับนี้นะคะเป็นลำดับอนันต์นะคะ ถ้า n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแล้วนะคะ ค่าของพจน์ที่ n เข้าใกล้หรือเท่ากับจำนวนจริง L เพียงจำนวนเดียวเท่านั้น เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ จากตรงนี้นะคะ เราจะเรียกจำนวนจริง L ตัวนี้นะคะว่าลิมิตของลำดับหรือว่า limit of a sequence นะคะ และเราจะกล่าวว่าลำดับนี้นะคะ ลำดับนี้มีลิมิตเท่ากับ L นะคะ เราจะเรียกลำดับอนันต์นะคะ ที่มีลิมิตว่าลำดับลู่เข้าหรือว่า convergent sequence นะคะ และเราจะเรียกลำดับอนันต์ที่ไม่ใช่ลำดับลู่เข้านะคะ ว่าเป็นลำดับลู่ออกหรือว่า divergent sequence นะคะ จากบทนิยามของลิมิตของลำดับนะคะ นักเรียนหลายคนอาจสงสัยว่าถ้า n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว ค่าของพจน์ที่ n ของเราเนี่ยไม่เข้าใกล้หรือไม่เท่ากับจำนวนจริง L จำนวนใดจำนวนหนึ่ง เราจะกล่าวว่าลิมิตของลำดับนี้เป็นอย่างไร เราจะกล่าวว่าลิมิตของลำดับนี้ไม่มีค่านะคะ เดี๋ยวเราจะเอาความรู้ที่เราได้จากบทนิยามตรงนี้นะคะ ไปใช้ในการหาลิมิตของลำดับอนันต์กันค่ะ จากลำดับ เอ เอ็น นะคะ ที่มีพจน์ทั่วไปคือเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกใดๆ เมื่อสักครู่นะคะ เราเขียนกราฟของลำดับนี้ได้หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ และเราก็มีข้อสรุปว่าถ้า n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว ค่าของพจน์ที่ n ของเราเนี่ยจะลดลงและเข้าใกล้ศูนย์แต่ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ จากบทนิยามของลิมิตของลำดับอนันต์นะคะทำให้เราได้ว่าอะไรเอ่ย ลิมิตของ ลำดับนี้นะคะก็คือเศษหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เราจะแทนด้วยตัว n ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีหัวลูกศรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ infinity ตัวนี้นะคะ เพื่อบอกให้เราทราบว่า n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ จากตรงนี้นะคะ เราบอกแล้วว่าถ้า n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด เอ เอ็น ของเราเนี่ยจะเข้าใกล้ศูนย์ทำให้เราได้ว่าลิมิตของลำดับนี้เท่ากับศูนย์นะคะ เราจะเห็นว่าลิมิตของลำดับนี้มีค่านะคะ การที่ลิมิตมีค่าเนี่ยทำให้เราได้ว่า ลำดับนี้เป็นลำดับลู่เข้าหรือลำดับลู่ออกคะ เนื่องจากว่าลิมิตของเรามีค่า เราจึงได้ว่าลำดับนี้นะคะ ลำดับ เอ เอ็น นี้นะคะ เป็นลำดับลู่เข้าค่ะ อ่ะ เราลองมาดูลำดับถัดไปนะคะ ซึ่งเป็นลำดับที่มีพจน์ทั่วไปเนี่ยเท่ากับสองนะคะสำหรับทุก n ที่เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ และกราฟของลำดับของเราเนี่ยหน้าตาแบบนี้นะคะ พร้อมกับที่เราสรุปไว้ว่าเมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแล้วนะคะ เอ เอ็น ของเราเนี่ยจะเท่ากับสอง จากบทนิยามของลิมิตของลำดับอนันต์นะคะทำให้เราได้ว่าลิมิตของลำดับนี้นะคะ ก็คือลำดับที่พจน์ทั่วไปของเราเนี่ยคือสอง เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เราจะได้ว่า ลิมิตของลำดับนี้เท่ากับ สอง นะคะ จากที่ลิมิตของลำดับนี้มีค่านะคะทำให้ทำให้เราได้ว่าลำดับนี้นะคะลำดับ เอ เอ็น นี้ เป็นลำดับลู่เข้านะคะ อ่ะเราลองมาดูลำดับถัดไปนะคะ ลำดับถัดไปก็คือลำดับนี้นะคะ ก็คือจะมีพจน์ทั่วไปคือ หนึ่ง บวกด้วยเศษลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ ส่วนด้วย n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆนะคะ กราฟของลำดับ เอ เอ็น เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะว่าเส้นตรงเส้นนี้นะคะ ก็คือเส้นตรง y เท่ากับหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มีข้อสรุปว่า เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ค่าของพจน์ที่ n ของเราเนี่ยจะเข้าใกล้หนึ่งแต่ไม่เท่ากับหนึ่ง จากตรงนี้ทำให้เราได้ว่าลิมิตของ ลำดับ เอ เอ็น ที่มีพจน์ทั่วไปคือ หนึ่ง บวกด้วย ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ ส่วนด้วย n เมื่อ n ของเรามากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ จะเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน จากบทนิยามของลิมิตเราจะได้ว่าเท่ากับ หนึ่ง นะคะ เท่ากับหนึ่ง จากตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า ลำดับ เอ เอ็น นี้นะคะ เป็นลำดับลู่เข้า เพราะลิมิตของลำดับนี้มีค่านะคะ ต่อไปเราจะมาดูลำดับ เอ เอ็น นะคะ ที่มีพจน์ทั่วไปคือ สอง เอ็น ลบหนึ่ง เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆนะคะ กราฟของลำดับนี้ก็คือหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มีข้อสรุปว่าเมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ค่าของพจน์ที่ n ของลำดับนี้จะมากขึ้น และไม่เข้าใกล้จำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะ จากตรงนี้ทำให้เราได้ว่าลิมิตของลำดับนี้นะคะ หรือลิมิตของ สอง เอ็น ลบหนึ่ง นะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ มีค่าไหมคะนักเรียน หาได้ไหมคะ ไม่มีค่านะคะ เราก็จะเขียนว่าไม่มีค่าอย่างนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะได้ว่าลำดับ เอ เอ็น นี้เป็นยังไงคะ เป็นลำดับลู่เข้าหรือเป็นลำดับลู่ออกคะ เนื่องจากลิมิตนี้นะคะ ลิมิตของลำดับนี้ไม่มีค่า เราจะได้ว่าลำดับนี้ไม่เป็นลำดับลู่เข้า ซึ่งก็คือเป็นลำดับลู่ออกนั่นเองนะคะ กำหนดลำดับ เอ เอ็น นะคะ โดยที่ลำดับนี้นะคะ มีพจน์ทั่วไปคือ ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลัง n บวกหนึ่ง เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆนะคะ ก่อนหน้านี้เราได้มาแล้วนะคะว่ากราฟของลำดับนี้หน้าตาแบบนี้เนาะนะคะ และเราได้ข้อสรุปว่าถ้า n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแล้ว ค่าของพจน์ที่ n ของเราจะเท่ากับหนึ่ง เมื่อ n เป็นจำนวนคี่บวกนะคะ และค่าของพจน์ที่ n จะเท่ากับลบหนึ่ง เมื่อ n เป็นจำนวนคู่บวกนะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าค่าของพจน์ที่ n ของเราเนี่ยจะมีอยู่สองค่านะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปดูบทนิยามของลิมิตของลำดับอนันต์นะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราจะได้ว่าลิมิตของลำดับ เอ เอ็น นะคะ ซึ่งก็คือลบหนึ่งยกกำลัง n บวกหนึ่งนะคะ เมื่อ n ของเราเนี่ยมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ มีไหมคะ จากบทนิยาม บทนิยามกำหนดไว้นะคะว่าลิมิตของลำดับจะมีค่าถ้าเข้าใกล้หรือเท่ากับจำนวนจริงเพียงจำนวนเดียวเท่านั้น แต่ในกรณีนี้เนี่ยคะเราจะเห็นว่าค่าของพจน์ที่ n ของเราเนี่ยมีทั้งหมดสองค่า ดังนั้นลิมิตของลำดับนี้นะคะ จะไม่มีค่าค่ะ ดังนั้นนะคะ ลำดับ เอ เอ็น นี้นะคะ เป็นลำดับลู่เข้าหรือเป็นลำดับลู่ออกเอ่ย เราก็กลับไปดูที่ลิมิตของลำดับนะคะ เราจะเห็นว่าลิมิตของลำดับนี้ไม่มีค่าใช่ไหมคะ ดังนั้นลำดับนี้ไม่ใช่ลำดับลู่เข้า นั่นคือเป็นลำดับลู่ออกค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ก็คือเราได้เรียนรู้ว่าถ้าเรามีลำดับอนันต์นะคะ เราสามารถที่จะพิจารณาหาลิมิตของลำดับได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็สามารถบอกได้ว่าลำดับอนันต์ที่กำหนดให้นั้นเป็นลำดับลู่เข้า หรือว่าเป็นลำดับลู่ออก ซึ่งในการพิจารณาว่าเป็นลำดับลู่เข้าหรือเป็นลำดับลู่ออกนั้น เราพิจารณาจากลิมิตของลำดับนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูก็ได้ยกตัวอย่างกราฟของลำดับนะคะ แล้วให้นักเรียนช่วยพิจารณาว่าลำดับที่กำหนดให้นั้นมีลิมิตของลำดับเป็นเท่าไหร่ และลำดับที่กำหนดให้นั้นเป็นลำดับลู่เข้าหรือเป็นลำดับลู่ออก โดยเป็นการพิจารณาจากกราฟของลำดับค่ะ ครูขอฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับลิมิตของลำดับอนันต์ลำดับลู่เข้าและลำดับลู่ออกกันไปแล้วนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ครูก็จะมีเครื่องมือที่จะมาช่วยให้เราหาลิมิตของลำดับอนันต์ได้ไวขึ้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ